สิบคำถามที่เพื่อนชอบถามเมื่อเจอนายหน้าอสังหา มาฟัง สิบ คำถามที่เจอบ่อยที่สุดกันค่ะ หนึ่ง ราคาบ้านช่วงนี้ขึ้นหรือลง สอง บ้านในย่านนี้ขายได้ประมาณเท่าไหร่ สาม ถ้าอยากขายบ้านหรือคอนโดต้องเสียค่าโอนและภาษียังไง สี่ ทำเลไหนน่าลงทุนที่สุดในตอนนี้ ห้า ซื้อบ้านใกล้รถไฟฟ้าคุ้มกว่าจริงไหม หก แล้วคอนโดล่ะ กรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่ไหนขายง่ายกว่ากัน เจ็ด อยากขายบ้านต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดี แปด ถ้าอยากซื้อบ้านใหม่ควรไปดูโครงการไหนบ้าง เก้า ซื้อบ้านไว้ปล่อยเช่าตอนนี้ยังคุ้มอยู่ไหม สิบ แล้ว อาร์ โอ ไอ หรือผลตอบแทนของการลงทุนด้านอสังหาได้ประมาณเท่าไหร่กันแน่ นี่แหละค่ะ สิบ คำถามที่เพื่อนๆมักจะถามเวลาเจอนายหน้าอย่างเรา เรารับฝากขาย จัดหา บ้าน ที่ดิน คอนโด พร้อมสินเชื่อ นายหน้ามืออาชีพประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี พร้อมให้คำแนะนำด้านการตลาดและการขาย